มาถึงนี่ครับ ผัดหน่อไม้แซลมอน <laughs> เออนะฮะแต่ละท่านก็มีความ create ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ของแต่ละคนนะหั่นกันแบบเออเป็นท่อนเป็นเทิร์นสวยงามเลยนะฮะโอ้โหคุณเฟิร์สเสร็จแล้ว นี่คุณน้องเองก็เสร็จแล้วนะโอ้โหหน้าตาสวยงามมากอุ้ย เอาแล้วนะนี่ได้ยินเสียงไหมเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกนะ เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ มามา อะไรนะฮะไม่เป็นไรครับไม่ให้คะแนนสาระแหน่ครับ เอาเอา แล้วนะฮะ อ่า แม่เก่งนะแต่ละคนเก่งนะสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับ ก็ยังทำกันออกมาได้ สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลายกมือครับยกมือเลยอ่ายกมือเลยนะครับนี่มีใครยังใครยังไม่เสร็จไหมฮะเสร็จนะแค่นั้นนะห้ามจับจานแล้วนะ ห้ามเพิ่มเติมอะไรแล้วนะครับนี่ห้ามเพิ่มเติมอะไรแล้วนะเท่านี้เลยนะครับโอเค ต้องทำเครนไหมต้องทำวุ่นวายมีเครนอีกรอบนึงอ๋อไม่ต้องนะไม่ต้องนะโอเคไม่ต้อง <laughs> มันจะเหมือนจริงไปสักนิดหนึ่งนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะสำหรับอาหารนะครับกับเมนูอะไรอีกสักครั้งครับเชฟอาร์ตครับ Crispy Skin Salmon Fillet with White Wine Ikura Dill Sauce and Saffron Potato นี่แล้วก็แถมไปด้วย Mushroom ด้วยนะ เชฟอาร์ตลองเดินดูสักนิดนึงไหมฮะดูใครดูมีอนาคตนะเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการทั้งสามท่านเลยเชฟเป่าเป้เป็นไงบ้างอ่าเดี๋ยวเชฟเป่าเป้ทำอาหารหวานอยู่นะครับอ่าเชฟนิวเดินเดินดูได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญกล้องตามกรรมการเดินไปดูได้เลยนะพูดคุยได้นะครับเชฟอาร์ตใครเป็นยังไงบ้างนะฮะ อยากคุยกับใครฮะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยไหมฮะมีจานใครน่าสนใจครับ
อืมเป็นไงง่ายไหมเมนูนี้
ก็ยากอยู่ครับเพราะว่า
อ่ะ
ยากตรง ผมไม่ค่อยได้ทำซอสที่แบบข้นๆอะไรครับ
อ่าฮะ
ปกติรู้ว่าเป็นครีมเป็นอะไร
อ่า
อาจจะไม่ได้ฝรั่ง อารักา
ตื่นเต้นอ๋อโอเคแต่ก็ออกมาดูดี
อ่าถือว่าดูดีนะเชฟอาร์ตว่าถือว่าดูดีนะครับมาถึงตรงนี้บ้างครับ
เป็นไง
ยากอยู่ครับไม่เคยทำเลย
เอ
แล้วปกติแล้วปกติทำอะไร
อยากตรงไหน
เป็นพวกอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วอันนี้เมนูนี้ยากตรงไหน
มันงงกับมัน
งง
ใส่อะไร
อ๋อแสดงเมื่อกี้ตอนทำให้ดูนี่ไม่ไม่ตั้งใจ
ไม่ ไม่ตั้งใจ กดดันมากเลยนี่เหมือนมาแข่งในรายการเลยเนาะเจอแบบนี้อ้าวเป็นไงครับตรงนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจรสชาติ
อืม อันนี้แท่งๆนี่สับปะรดเลย
ครับตั้งใจทำให้มัน sweet ตรง
อ่าโอเค
เชิญครับ อ่าเสิร์ฟอาหารแล้วต้อง present เมนูด้วยนะฮะตรงไหนดีฮะ ตรงนี้เลยอ่ะยืนหันหลังให้กล้องมาบังไหม อ่าด้านข้างนี้อ่ะ
เป็นเมนูตามที่เชฟแนะนำนะครับแต่ผมจะเพิ่มเติมท็อปปิ้ง ขึ้นไปนิดนึงก็คือในส่วนของเอาครีมซอสมาเคี่ยวให้ข้นขึ้นแล้วก็ราด top up ไปบนหน้าซอสเพราะว่าตอนที่ชิมจากทางเชฟอาร์ตรู้สึกว่ารสชาติมันเค็มไป
ครับ
ก็เลยอยากจะเอาซอสครีมตรงนี้มามาตัดให้มันให้ข้นลงนิดนึงนะครับ
ครับ มีวิธีทานไหมฮะ มะนาวตรงนั้น กินทั้งเปลือกหรือว่ายังไงฮะ เราต้อง present แบบนี้ฮะ อ่าคือเขี่ยออกเลย เอาที่เราต้องการเราก็บอกเขาว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบไหน
ซอสราดราดเนื้อปลา
เออนะฮะได้ครับอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปเอาช้อนกลางให้กับคณะกรรมการสักแป๊บหนึ่งนะฮะทำทุกอย่างครับผมมาขอช้อนกลางสักชุดหนึ่งได้ไหมฮะ ช้อนกลางสักชุดหนึ่งนะที่ยังไม่ใช้เนาะ นะครับ ไม่ได้ประชดใช่ไหมฮะนี้ ไม่ได้ประชดแหละ นะฮะ โอเคตรงนี้นะฮะตรงนี้ <laughs> สนุกสนานครับของเรานะครับ เชิญเอาไปให้กรรมการหน่อยฮะเป็นช้อนกลางจะได้แบ่งกันได้เชิญครับ นะฮะช่วยกันนะทำมาหากินสักนิดนึงครับได้เลยนะฮะอ่า เชิญครับนะเชฟมาตัดแบ่งเลยไอตัวมะนาวนั้นให้บีบเนาะ
ต้องบีบไหมต้องบีบไหม
บีบนะ เออต้องบีบ บีบบนเนื้อปลาอ่าโอเค
มันบีบได้เนี่ยเล็กขนาดนี้
สวยงามเป็นหลัก
ไม่อย่างนี้ผมจะบอกถ้าเผื่อ จะใช้แค่ตกแต่งใช่ไหมก็บอกเขาว่าไม่ต้องบีบครับวางมาสวยๆจริงๆผมเข้าใจก็คือถ้าอยากแล้วแต่กรรมการอยากชิมแบบเปรี้ยวก็บีบถ้าอยาก original ก็ไม่ต้องบีบ อ่าโอเค นะฮะ
อย่างสุดท้าย
โอ้โหเชฟอาร์ตตัดให้แบบ มีแปดจานนะครับ แปดจานนะครับต้องชิมต้องนั้นแปด
แต่ไม่ต้องชิมทั้งหมดครับ
<laughs> เออนะเดี๋ยวทีมงานต้องเอาจานช้อนมาเปลี่ยนด้วยเนาะเรามีชุดเปลี่ยนใช่ไหมฮะ นะฮะ อื้อหือ ลุ้นไหมฮะ ลุ้นว่า
ต้องการ
เดี๋ยวแปลกยังไงอ่ะ ความสุขไม่ใช่อย่างที่เราต้องการ เนาะ คืออยากให้สุกกว่านี้ ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องต้องให้เชฟอาร์ตบอกว่า ถูกต้องตามที่โจทย์ต้องการให้เป็นไหม นะฮะบางบางทีสิ่งที่เรากังวลอาจจะเป็นสิ่งดีก็ได้เราไม่รู้นะ อ่า ผมว่าคุณน่าไปกังวลสับปะรดมากกว่าเพราะเขาไม่ได้ใส่
ไม่ใช่สับปะรด
มันคือ
มันคือมันฝรั่ง
อ๋อโอเค
เพื่อเพื่อเพื่อเร่งเวลาในการเคี่ยวให้ให้มันสุกไว
อ่านะฮะ โอเคเรามาฟังคอมเมนต์สักนิดหนึ่งผมจะให้คอมเมนต์ กรรมการหนึ่งท่านคอมเมนต์ต่อหนึ่งคนนะฮะเชฟอาร์ตครับเป็นยังไงบ้างครับจานนี้ฮะจานแรกของเราจากคุณเอสครับ
เอ่อรสชาติ อร่อยดีนะครับ
อืม
ก็ เอ่อตัวเครื่องเคียงไอตัวที่เป็นมันฝรั่งอาจจะใส่ไปเยอะไปหน่อย
ครับ
อยากให้ซอสเยอะกว่านี้ก็ซอสอร่อย ตัวปลา seasoning ปรุงรสเพิ่มมาพอดี แต่สุกกำลังดี
นี่เห็นไหมความสุกของปลากำลังดีนะซอสอร่อยแต่ว่าแห้งงวดไปสักนิดหนึ่งนะครับเชฟปอเป้กับเชฟนิวก็ให้คะแนนไปเนาะเดี๋ยวผมค่อยมาถามสำหรับผู้แข่งขันคนต่อไปเนาะเพราะเวลาเราค่อนข้างจำกัดเรียบร้อยนะครับจานแรกสำหรับคุณเอสนะครับครับขอบคุณครับคุณเอสเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอสรับจานตัวเองกลับไปด้วยนะฮะ
ก็เมนูนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเมนูต่อๆไปเนี่ย ก็ขอให้ ฝึกฝนทำบ่อยๆนะครับทุกอย่างก็ต้องมี ต้องนับหนึ่งนะครับต้องมีจุดเริ่มต้นทุกท่านแต่เท่าที่ฟังมาทุกคนบอกว่าไม่เคยทำไม่เคยทำเลยอย่างเงี้ย ผมว่าวันนี้ก็เป็นอะไรที่มัน ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้เริ่มทำอาหารฝรั่งนะครับหรือจะเป็นอาหารไทยก็ได้นะครับขอให้ตั้งใจนะครับมีความอดทนแล้วก็หมั่นฝึกฝนผมเชื่อว่าวันหนึ่งคงจะทำออกมาได้ดีครับ
นี่นะฮะเสียงปรบมือเชฟอาร์สักนิดหนึ่งครับกับแรงบันดาลใจดีๆในการทำอาหารนะครับ เชฟปอเป้ครับ
ค่ะก็สำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ทำเมนูในวันนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกเนาะก็คิดว่าครั้งแรกทำออกมาได้แบบนี้ถือว่าเก่งมากๆแล้ว เพราะว่าย้อนเวลากลับไปตอนที่เราทำแรก ๆ เราก็ไม่ได้ perfect นะคะ แต่ว่าการที่มันไม่ perfect เนี่ยมันจะทำให้เราเอ่ออยากจะพัฒนาแล้วก็ทำดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อไม่ต้องรู้สึกเอ่อเสียใจนะคะในส่วนของคำที่ติ แต่ว่าก็นำไปพัฒนาก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
นี่นะเสียงปรบมือเชฟปอเป้สักนิดหนึ่งครับแล้วก็มาถึงท่านสุดท้ายครับเชฟนิวครับ
มันก็ไม่ใช่คือการที่มาแข่งเนี่ยถือว่าเป็นความกล้าแล้วก็เป็นการเป็นถือว่าประสบความสำเร็จ ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านหนึ่งแล้ว ในการที่มาแข่งขัน เพราะว่า คือเราได้ก้าวความกล้าของเราออกมา โชว์ศักยภาพให้คนอื่นดูอะนะคะ จริงๆแล้วทุกจานก็เป็นประสบการณ์ ทุกรสชาติก็ให้ความเรียนรู้ถึงพลาดวันนี้เนี่ยมันทำให้เราดีขึ้นในอนาคต ตอนที่ไปแข่งก็กลัวเหมือนกันค่ะ แต่พอจบแล้วก็สนุกมันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน อยากให้ทุกคนมาแข่งกันเยอะๆค่ะ
อ่านะฮะพูดดีมากเลยน่ารักมากๆเลยใช่ตอนเราแข่งขันกันนะเนาะโอ้โหมันมีทั้งความกดดันมีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ก้าวก้าวออกนอกกรอบมาแข่งขันก็เก่งมากๆแล้วนะครับวันนี้ก็ โอ้โห นี่นะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมขอเชิญเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารห้างเซ็นทรัลนะครับผู้บริหารท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและผู้บริหารแบรนด์ไมเออร์เคนวูดสวิลลิงโตชิบ้าทีฟาวและเชฟทั้งสามท่านนะครับร่วมถ่ายภาพกับผู้ชนะเลิศได้เลยครับนี่ทางด้าน backdrop ด้านนู้นเลยครับ
ตรงตรงนี้หลบให้หน่อยครับ
Cooking Time สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มครับลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับคูปองแทนเงินสดนะครับและเครดิตคืนเงินคืนรวมสูงสุดถึง หกพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะฮะ อ่าดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับ ของผู้บริหารและก็ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านรวมถึงเชฟที่เป็นกรรมการทั้งสามท่านนะครับเชฟอาร์ตเชฟเป่าเป้และก็เชฟนิวครับ